สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีพี่น้องซุคนเด้อ มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูมาม่าผัดขี้เมาจ้า ผัดมาม่านะคะ อันนี้ก็คือวัตถุดิบของเฮาค่ะ มีข้าวโพดอ่อนนะคะ มีแครอท มีกระเทียม มีพริกแดงนะคะ มีพริกไทยอ่อนนะ มีกุ้งนะคะ มีใบกะเพรา แล้วก็มีถั่วฝักยาว ผู้ใดมีผักหยังใส่ได้เบิดเลยนะคะ ผัดขี้เมาที่หลักๆ ควรสิมีก็คือคงจะเป็นใบกะเพรากับพริกไทยอ่อนนะคะ นอกนั้นผู้ใดมีผักหยังก็ใส่เลยเด้อจ้าเด้อ แล้วก็โปรตีนใส่หยังก็ได้นะคะ กุ้ง ปลาหมึก หมู ไก่ ลูกซอก ลูกชิ้น ใส่ได้เบิดจ้า ตั้งกระทะให้ร้อน มื้อนี้เฮ็ดอยู่นาก็สิทุลักทุเลแหน่ แล้วก็ผัดมือเดียว มือหนึ่งจับกล้องนะคะ ตั้งกล้องบ่ได้เอามานะคะ นี่ เป็นการเฮ็ดที่ทุลักทุเลนะคะ นี่นะคะ มือเดียวจริงๆ นะคะ นี่ค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมนะคะ ใส่กุ้งลงไปนะ ใส่พริกลงไป แล้วก็ผักต่างๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องมีขั้นตอนพิธีรีตองอีหยังมากมายนะคะ เนี่ย ผัดผักให้สุกจัก 50-60% แล้วก็ใส่เส้นลงไป กุ้งเนี่ยบ่ต้องผัดให้สุกก่อนจั่งใส่แนวอื่นเด้อ ผัดไปพร้อมๆ กันเลยจ้า มันเป็นแนวสุกง่ายอยู่แล้วเนาะ ก็คือสูตรไผสูตรมันเนาะ บ้านไผบ้านมัน แต่อันนี้ก็เฮ็ดประมาณนี้ล่ะจ้า เฮ็ดยามใดก็ใส่มันไปพร้อมๆ กันเลยนะคะ ผัดไปจักหน่อยนะ กะว่าให้ผักมันถืกความร้อนนะคะ มันก็จะสุกนะ นี่เบิ่งเอาโลด ไฟฟืนไฟถ่านนะคะ เฮ็ดอยู่นาคักๆ แน่ๆ นะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ บัดนี้เราจะใส่เส้นลงไป เส้นมาม่านี่เราลวกแล้วเด้อ บางคนชอบลวกแบบผ่านน้ำร้อนปุ๊บเอามาผัดต่อให้มันเป็นออกแข็งๆ จักหน่อย บางคนมักเส้นนุ่ม มื้อนี้ผัดสู่เค้กกินจ้า น้องเค้กมักเส้นนุ่มนะคะ กาก็เลยลวกโดนแหน่จักหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็โคเล่ให้มันเข้ากันจ้า ค่ะ เข้ากันจักหน่อย แล้วเราก็จะทำการปรุงค่ะ วิธีปรุงก็บ่มากบ่มายบ่ยากอีหยังค่ะ ใส่ ผู้ใดมีรสดีก็ใส่รสดีค่ะ ผู้ใดมีอิหยังก็ใส่ลงไป อันนี้ก็ใส่น้ำตาล ใส่ผงชูรสนะคะ แล้วก็น้ำปลานะ ซอสหอยนะคะ ซอสปรุงรส แค่นี้ล่ะค่ะ นี่ ใส่ต่างๆ ลงไปนะคะ โคเล่ให้มันเข้ากันจ้าพี่น้อง แบบนี้นะคะ ผัดให้เข้ากันตามด้วยใบกะเพราค่ะ ใส่ลงไป ขั้นตอนนี้ยังหอมเลยนะคะ บางคนเนี่ยเอาพริกไทยอ่อนไว้ใส่ตอนหลัง แต่กะว่าถ้าใส่ตอนหลังแล้วมันสุกบ่คัก จักใส่ให้มันเป็นหยัง เพราะว่าปกติก็บ่กินอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าใส่แล้วมันก็จะได้กลิ่นอายของความเป็นผัดขี้เมานะคะ พี่น้องจะใส่เป็นเส้นสปาเกตตี้นะคะ ก็ได้ หรือว่าบ่ใส่เส้นเลยก็ได้ ผัดแต่พวกเนื้อสัตว์กับผักนะคะ เป็นผัดขี้เมาเอามากินกับข้าวสวยก็ได้นะคะ ใส่เส้นมาม่าก็ได้ เส้นวุ้นเส้นก็เคยผัดนะคะ ได้คือกัน ใส่ข้าวลงไปผัดเป็นข้าวผัดขี้เมาอย่างเงี้ยก็ได้ ได้หมดนะคะ นี่เรียบร้อยค่ะ บ่ได้ยากเลยแม่นบ่คะ จัดเสิร์ฟค่ะทุกคน วิธีจัดเสิร์ฟก็บ่มากบ่มายอีกแล้วล่ะ เทใส่จานก็เอิ้นว่าจัดเสิร์ฟนะคะ วันนี้เมนูบ้านนานะคะ มาเลี้ยงควายให้พ่อนะ ฝนก็ตกเพราะฝน เนี่ยค่ะ เรียบร้อยค่ะ มาม่าผัดขี้เมา ใครจะกินยกมือขึ้นนะคะ สำหรับเมนูนี้เฮ็ดง่ายๆ แบบนี้นะคะ ไปเฮ็ดตามกันได้ หรือผู้ใดมีสูตรที่แซ่บนะ ก็มาเว้าสู่กันฟังกันได้เด้อจ้า พบกันใหม่วันหน้าคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ